สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ 101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover นะคะ ประจำวันจันทร์ 27 กันยายน 2564 ค่ะ อยู่กับคุณรัชพลเหล่าวานิชและดิฉัน รุ่งนภาสุหงษาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณสาธิตบวรสันติสุทธิ์ CFP นักวางแผนทางการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับ
ค่ะ
ก็มีเรื่องที่อยากจะชวนคุยก็แล้วความจริงเราคุยมาหลายหนแล้วแต่อันนี้ก็มาคุย มันก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดว่า
อยู่คู่มาตลอดเนาะ
ไอ้เรื่องของแชร์ลูกโซ่หรือเรื่องของการโกงกันผ่านออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
เราก็รู้ทั้งรู้แล้วก็ดูเหมือนเรียกว่าอะไรรู้ว่าเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกอะไรประมาณนี้
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก หรือบางคนก็ถูกหลอกโดยที่เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้หลอก โอ้ มันก็ยังเยอะอยู่เนาะ
อย่างคดีความที่เป็นข่าวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมี2คดีใหญ่ คดีที่น้องไปซื้อมือถือใช่ไหม
ไอ้แชร์นั่นใช่ไหม อ๋อสั่งซื้ออันนั้นก็หลอกเขาว่ามีของให้ แต่ไม่มีของจริงๆอะไรอย่างงี้
ก็เห็นบอกโกงไปจนโอ้โหร่ำรวย
คือซื้อรถเปย์สามีได้อะเก่งไหมล่ะ
ทำมานาน ครับส่วนอีกกรณีหนึ่งอันนั้นก็เป็นกึ่งแชร์ลูกโซ่ไอ้
แชร์
NAS App อะไรเนี่ยนะฮะซึ่งโอ้โหอันนั้นวงเงินตั้ง
อืม
6,000 กว่าล้านนะ
ค่ะ
ก็คนเข้าไปเทรดไปอะไรของเขาเนี่ยเห็นว่าประมาณ
อืม
6,000 กว่าคนเหมือนกันเฉลี่ยรายละล้านอ่ะโดนไป
อืมจำนวนผู้เสียหายดูไม่เยอะ
นะฮะ
แต่ด้วยมูลค่าของแต่ละคนไม่น้อยนะคะ เมื่อเทียบกับหลายๆแชร์ที่โกงกันมหึมากว่านี้นะ ในอดีตเนี่ย
ครับอ่ะมาคุยเรื่องนี้กันกับคุณสาธิตนะสวัสดีครับคุณสาธิต
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณโก้และคุณเล็ก แล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับ
ค่ะ วันนี้จะมาเตือนภัยกัน
ครับ
หรือว่าจะมาคุยกันเป็นอุทาหรณ์ไหมให้คนที่ยังไม่ถูกหลอก
ครับ ครับ ก็คืออยากจะมา ก็คือห่วงตรงจุดนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเดี๋ยวนี้มันมี คือพูดง่ายๆว่า คือผมเชื่อมาตลอดเลยนะ ที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ
อืม
อัตราการหลอกอะไรพวกต่างๆเนี่ยมันจะยิ่งสูงมากยิ่งขึ้น คือพูดง่ายๆว่าคนเนี่ย
อืม
คือพื้นฐานเลยอ่ะ บางคนอ่ะ เอาง่ายๆเดี๋ยวบางคนอาจจะมีศีลธรรมอยู่ในใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเองเดือดร้อนปุ๊บเนี่ย บางทีเนี่ยศีลธรรมมันจะหายไป
อืม
นะครับ ทีนี้ศีลธรรมมันจะหายไปปุ๊บทุกคนก็จะพยายามแบบพูดง่ายๆว่าเอาตัวรอดล่ะ โดยที่ไม่สนใจว่าคนอื่นจะเป็นยังไงบ้าง
อืมอือ
นะครับ
ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นเราถึงสังเกตเลยว่าช่วงโควิดเป็นต้นมาเนี่ย เรื่องของอาชญากรรมพวกนี้มันเกิดขึ้นเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับ ที่เกิดขึ้นเยอะมากปุ๊บเลยเนี่ยบางทีเราก็ไปเจอข่าวที่แบบบางทีก็เศร้าอ่ะนะครับ อย่างเช่นน้องม.6 ไปปล้นร้านทอง
อืม
นะครับ ไปปล้นร้านทองเพราะอะไร เพราะว่าโดนไอ้พวกสแกน
โดนโกงแชร์
โดนโกง
แนสแอปเนี่ย มันหลอกการลงทุนนะครับไอ้น้องคนนั้นเขาก็แบบโอเคเขาก็เดี๋ยวนี้กับคงอาจจะหวังดีกับครอบครัวนะครับ ช่วยหาเงิน ก็ไปเอาเงินประกันของพ่อ
อืม
นะครับเงินประกันของพ่อ 50,000 บาทเอามาลงทุน
อืม
เสร็จปุ๊บเจ๊งเลย
อืม
ก็คือว่าง่ายว่าไอ้นี่น่ะคือไอ้มิจฉาชีพมันก็หนีไปเลย
อืม อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งเวลาผมไปอ่านเคสของน้องคนนี้เนี่ยเฮ้ยมันเหมือนกับเลยนะเหมือนกับเคสที่เพื่อนผมเจอที่เคยมาเล่าทีหนึ่ง
ค่ะ
คือตอนนั้นเพื่อนผมเจอเนี่ยโดนไป 70,000 นะครับ
อืม
น้องคนนี้โดนไป 60,000 มิจฉาชีพอยู่แถวเมืองนนท์เหมือนกันทั้งคู่
อืม
แต่จุดหนึ่งเลยที่รู้สึกสังเกตเลยก็คือว่าไอ้เพื่อนผมเนี่ย เสียตังค์ฟรี
อืม
คือพูดง่ายๆว่าตำรวจจับคนร้ายไม่ได้
ครับ
นะครับ
อืม
คือพูดง่ายๆว่าแจ้งความไปก็เงียบๆนะ
อืม
ครับแต่เวลาไอ้อย่างเนี้ยตำรวจจับได้
ต้องออกโซเชียลต้องออกโซเชียล
นี่ไงคือผมเชื่อ
Story มันต้องน่าสงสาร <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
มันต้องเป็นข่าวอ่ะ
เพื่อนเพื่อนคุณสาธิตนี่อาจจะยังไม่ค่อยน่าสงสารอาจจะมีเงิน10 ล้านโดน60,000โอ้ยจิ๊บจิ๊บ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือไม่ไปปล้นร้านทองไงนะครับถ้า
อืม
อืม
ไปปล้นร้านทองอาจจะเป็นข่าว คือเวลาผมเจออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งเลยนะครับที่พวกมิจฉาชีพพวกนี้เนี่ยมันอยู่รอดได้แล้วไอ้เรื่องแชร์ลูกโซ่อะไรมันไม่ตายเลย
อืม
สาเหตุส่วนหนึ่งเลยนะสาเหตุส่วนหนึ่งเลยนะเป็นเพราะว่า ข้าราชการระบบราชการเราเดี๋ยวระบบราชการเราเนี่ย
อืม
มันเป็นระบบ reactive อะ
ค่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่ proactive ที่ว่าแบบเฮ้ยเวลามันมีสัญญาณผมขึ้นจริงถามว่าไอ้พวกนี้เรา NAS App เนี่ยเห็นมานานยัง
อืม
เห็นมานานแล้วนะ
อืม
มีคนมาถามผมเยอะแยะเลยว่า NAS App ลงทุนได้ไหมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันแชร์ลูกโซ่โกงแง่
อืม
นะครับเราก็เตือนไปว่ามันโกงมันโกงมันโกงขณะที่เราชาวบ้านเนี่ยเรายังเจอเลย
อืม
แล้วหน่วยงานของรัฐบาลอย่าง DSI ต่างๆเนี่ยผมว่าเชื่อว่าเขาเจออยู่แล้วหรอ
มันจะไม่เห็นเหรอเออ
มันเห็นอยู่แล้ว
อืม อืม
ถ้าเขาเข้าไปป้องกันในตอนแรกนะครับไอ้ที่เสียหาย 6,000 ล้านบาท 6,000 คนน่ะ
อืม
มันไม่เกิดหรอก
อืม
อืม
นะครับแล้วอย่างหนึ่งคือพวกมิจฉาชีพมันชอบเพราะอะไรเพราะว่าอะ ถ้าสมมติไปอย่างนี้ถ้ามันไม่เป็นข่าว เขาก็ไม่โดนจับ
ก็หลอกไปเรื่อยๆอืม
ก็หลอกไปเรื่อยๆ นะครับอย่างสมมติอย่างแจ้งความอย่างยกตัวอย่างผมที่ผมเคยโดนโกงออนไลน์
ค่ะ
ใช่ไหมครับแจ้งความไปอายัดบัญชีไปมันก็อายัดไปอายัดไปมันก็ไปเปิดแบงก์อื่น
อืม
อืม
มันก็ไม่แคร์
อืม
อืม
คือพูดง่ายๆว่า เขาเรียกอะไรบทลงโทษมันอะต่ำมากเมื่อเทียบกับผลประโยชน์ที่มันได้
อืมค่ะ
อืม อืม
ซึ่งจริงแล้วไอ้พวกนี้ผมว่ามันเลวจริงนะอย่างง่ายอย่างไอ้น้องคนนี้เนี่ยน้องที่ม .6 เสียอนาคตไปเลย
ครับ อืม
อืม
นะจากเดิมอยู่ในโรงเรียนตอนนี้ไปอยู่ในคุกแล้ว
อืมหรืออย่างอีกคนเนี่ยนะที่ซื้อมือถือแล้วโดนโกงอะเนอะ
แล้วอย่างเคยมีข่าวคน ซึ่ง
อันนั้นก็
นั่นฆ่าตัวตายไปเลย
สุดท้ายเออ อืม
นะครับคือไอ้นี่จริงๆเนี่ยต้องจับมาในฐานะไอ้นั่นเลยนะฆาตกรรมเลย
อืม
อืม
นะครับ
อืม
ทีนี้เอาล่ะในเมื่อภาครัฐเนี่ยเขาก็โอเคยัง reactive อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าโดยระบบเนี่ยมันส่งเสริ
อืม
มให้มันมีไอ้พวกอย่างนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา
ครับ ครับ
เพราะอะไรเพราะว่า cost benefit แล้วสมมติผมเป็นมิจฉาชีพผมคิดถึง cost benefit แล้วมันคุ้มเว้ย
อืม
ใช่ไหมคือโอกาสที่คนไปแจ้งความมันก็ไม่ได้เยอะหรอก
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งคือถึงแจ้งความไปจริงๆหนี
หรือบางทีก็หนี ทันอ่ะหนีไปก่อน
โยกย้ายทรัพย์สินทัน
เลย
อืม
เนาะ
ใช่แล้วอย่างไอ้เคสนี้ไงไอ้เคสน้องม.6 เนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่ามันไอ้คนที่โกงนี่หย่ากับสามีมันเลยนะ
อืม
คือเวลามันเห็นเป็นข่าวปุ๊บมันรู้เลยว่าเดี๋ยวตำรวจมัน
อืม อืม
เป็นข่าวว่าเดี๋ยวตำรวจมันต้องมาจับละ
ค่ะ
อืม
มันก็เลยรีบยักย้ายถ่ายเทโอนทรัพย์สินไปอยู่ในบัญชีสามีหมดเลยแล้วก็หย่าเลยแล้วก็หนีเลย
ครับ อืม
อืม
สุดท้ายโดนจับได้แต่ไม่รู้ว่าจะตามเงินคืนได้ป่ะ
อืม อืม
นะครับ
อืม
เพราะอะไรทำไมถึงห่วงเรื่องตามเงินคืนได้ไม่ได้เพราะอย่างเคสอยู่เคสหนึ่งในอดีตนานมากแล้วไม่รู้จำได้ป่ะ ที่มันมีระดับผศเลยอ่ะ
อืม
อายุ84ปีโดนโกงอ่ะโดน call center โกง
อื ม ครับ
หมดไป24ล้าน
อืม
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 ตามเงินคืนได้แค่3ล้าน
อืมอืม
ค่ะ
โอ้ถ้าผมเป็นมิจฉาชีพผมได้มา21ล้านให้คุ้มเว้ย
อืมอืม อืม
อืมนี่ไงมันถึงผุด
อืม
เพราะฉะ
เป็นดอกเห็ดอยู่เนี่ย
นั้นตรงนี้มันเป็นดอกเห็ดนี่ว่ามันเป็นดอกเห็ดต้มนะครับมันก็เป็นหน้าที่ของเราเองแบบคือพูดง่ายๆว่าอย่า
ครับ
ไปหวังพึ่งใครมาก
ต้องรู้เท่าทันน่ะต้องรู้เท่าทันอืม
อืมค่ะ
ต้องรู้เท่าทันนะครับที่รู้เท่าทันเลยเนี่ยเอาง่ายๆเราก็ต้องศึกษาแล้วว่าเวลามันโกงเราเนี่ย
อืม
มันใช้เรื่องไหนหรือใช้จิตวิทยาตัวไหนมาโกงเราบ้าง
อืม
นะครับจริงๆมันมีจิตวิทยาจริงๆจิตวิทยาที่มันใช้เลยเนี่ยใช่ไหมมันเป็นจิตวิทยาที่เรียกว่า แบบเนี้ยมันเป็นจิตวิทยาที่เราเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้วล่ะ
อืม
อืมๆๆ
นะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวแหละว่าตอนนั้นเราโดนเรื่องของจิตวิทยาอยู่
ค่ะ
อืม
นะครับทำให้เราตัดสินใจโดยแบบไม่มีเหตุผล
อืม
นะครับ
อืม
เขาเรียกว่า
ค่ะ
reason of unreason
อืมฮึ
ค่ะ
แปลว่าเหตุผลของการไร้เหตุผล
อืม
อืม
คือพูดง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าในภาวะปกติเลยเนี่ยเอาสมมติในภาวะปกติเลยนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรมากระตุ้นเราเลยนะ ไอ้ของที่มันหลอกตัวนี้เนี่ย เราจะไม่ลงทุนกับมันแน่นอน
อืม
อืม
เหมือนอย่างเนี้ยเหมือนอย่างไรหลายคนเวลาเจออ่านเจอข่าวใช่ไหมครับอ่านเจอข่าวเขาบอกว่าโอ้โห
อืม
ลงทุนได้ไง
เออ <chuckles>
มันดูก็รู้
อืม
มันก็จะบอกเนี่ยดูก็รู้ไม่ใช่เคสแรกนะมันเกิดมาแล้วคุณยังไปเชื่อได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมๆๆ
เป็นเพราะว่าณวันที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้อยู่ใน
ในสถานการณ์ตรงนั้นเนาะ
ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้น
อืม
นะครับถ้าจำได้นะมันมีสมัยอยู่ยุคหนึ่งนะนานนะที่มันมีเคสของหมอคนหนึ่ง ที่ไปเรียนหนังสือ
อืม
ไอ้ไม่ใช่ไปเรียนหนังสือไปเปิดโรงเรียนสอนติวหนังสือ
อือฮึ
เสร็จแล้วก็มีคนมาเรียนแล้วก็สร้างจิตวิทยาหมู่เลยว่าโอเคชาติที่แล้วเคยเป็นสามีภรรยากัน
อืมอือๆ ค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
หลอกเลยนะครับก็คือเพื่อใช้จิตวิทยาทำให้เกิดมีการต้องไปหย่ากับครอบครัว
อืม
สุดโอ้เป็นเรื่องเลยตอนหลังนะครับสุดท้ายตอนนั้นเนี่ยก็โดนจับไปได้
อืม ครับ
ทีนี้จิตวิทยาอะไรบ้างที่เขาใช้กันทำให้เราขาดความมีเหตุผลไป
อืม
อืม
ค่ะ
ทำให้เราขาดความมีเหตุผลไปในตอนนั้นเลยนะครับ คือเอาอย่างง่ายๆจิตวิทยาตัวหนึ่งเลยนะที่ใช้กันเยอะๆเลยนะครับ คือเขาเรียกว่าจิตวิทยาแบบ ฝูงห่าน
จิตวิทยาหมู่อย่างเงี้ยนะอืม
นะครับ จิตวิทยาหมู่นะครับก็คือเป็นพฤติกรรมแบบฝูงห่าน คือพฤติกรรมแบบฝูงห่านเลยเนี่ยคือพูดง่ายๆว่า คนเราเนี่ยเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ย จะทำตามคนส่วนใหญ่
อืม
อืม
ทำตามคนส่วนใหญ่เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่ามันจะมีความนึกอยู่ในใจอย่างหนึ่งเลยก็คือ I'm not okay you are okay
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่าเฮ้ยคนรอบตัวเนี่ยถูกต้องเสมอ
อืม
อืม
คืออย่างน้อยเนี่ยคนรอบตัวมันหลายคนอ่ะมันถูกต้องเสมอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเนี่ยทำอะไรก็ตามทำตามคนส่วนใหญ่ไม่เดือด
อืม
อืม
ร้อน
อืม
อืมอือๆ
อย่างน้อยถ้าเจ๊งเจ๊งหลายคน แล้วอย่างที่สองเลยก็คือว่าถ้ามันไม่ดีจริง
คนส่วนใหญ่
คนส่วนใหญ่คงไม่เล่น
อืม
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่นะครับก็คือเขาเรียกว่า พฤติกรรมแบบฝูงห่าน นี่พฤติกรรมแบบฝูงห่านตรงนี้เนี่ย พวกจิตวิทยาไอ้พวกนักมิจฉาชีพมันทำกันยังไงบ้าง
ครับ
นะครับอย่างเช่นกรณีของพวก Nice App เลยก็ได้ Nice App เลยนะครับเขาก็จะโอเคอาจจะมีตั้งเพจใน Facebook
อืม
นะครับหรือหลอกใน Instagram หรืออะไรก็ตามอะไรอย่างนี้นะครับอย่าง
ค่ะ
ฮะ
เพื่อนผมเนี่ยโดนหลอกจาก Instagram
อืม
ใช่ครับ
อืม
ก็มาเสร็จปุ๊บก็ ส่งเข้ากรุ๊ปไลน์
อืม
อย่างเช่นกรณีของ
อืม
Nice App Nice App เลยเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนกับเป็นคล้ายแบบเป็นคือ Nice App เนี่ยมันผมไม่แน่ใจว่าเป็นอันเดียวกับเพื่อนผมโดนแบบไม่รู้ คือ concept เนี่ย step เหมือนกันเด๊ะเลย
อืม
อืม
step เหมือนกันเด๊ะเลยก็คือครั้งแรกสุดเนี่ยให้ลงทุนไม่ต้องเยอะ
ฮะ
1,000 กว่าบาทพอ
ค่ะ
ฮะ
1,000 กว่าบาทพอเสร็จแล้วก็ให้ผลตอบแทนเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยต่อวันอยู่ที่ประมาณ 2%
อืม
ต่อวัน 2% นี่โคตรเยอะเลย
<chuckles> เยอะมากนะ
นะครับ
ปีหนึ่งก็700%
อืม
คือต่อวันเนี่ยอยู่ที่ 2% ที่ว่า
อืม
2% เสร็จปุ๊บเลยเนี่ยเอาล่ะถ้าเกิดสมมติใครผ่าน step หนึ่งคือมันจะบอกเลยว่าเป็นแผนประกันหุ้น
อืม
อ๋อมีขั้นในการลงเงินใช่ไหม
แผนประกันหุ้นเลยก็คือ เป็นขั้น ถ้าเกิดคุณลงทุน step หนึ่งคุณได้เงินไปนะครับ
อืม
เสร็จแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะไป step 2ต่อต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นอย่างเพื่อนผมตอนนั้นต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้น
อืม
จ่ายเงินเพิ่มขึ้นอย่างเดียวไม่พอนะครับถ้าอยากจะได้เงินต้นคืนจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดอยู่3เงื่อนไขอะไรไม่รู้ของมันเนี่ย
อืม
ต้องผ่านครบเงื่อนไขทั้งหมด3เงื่อนไขคุณถึงจะได้เงินคืนและบวกผลตอบแทน
อืม อืม
อืม
นี่ไงคือแผนการลงทุน
ค่ะ
อืม
ทีนี้ตอนที่มันจะใช้ในเรื่องของพฤติกรรมฝูงห่านทำไง มันก็เริ่มสแกนเลยสแกนเลยสมมติว่าโอเคมันหยอดไปก่อนนะครับใครฝากเงิน 1,900 เอาไปเลยดอกเบี้ย 20-30 บาท
ฮะ
นะครับต่อวัน มันก็อ่อยเหยื่อแล้วให้เหยื่อไปก่อน
อืม
20-30 บาท
อืมอืม
อืม
นี่เหยื่อจะให้เหยื่อไป 20-30 บาทปุ๊บเนี่ยมันเกิดจิตวิทยาตัวที่2เกิดขึ้นทันที เขาเรียกว่า representative heuristic คือพูดง่ายๆว่าเวลาเราได้ เราก็จะเชื่อว่าการลงทุนครั้งต่อไปมันก็จะได้อย่างนี้
อืม
อืม
ก็คือเราจะใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมาเป็นตัวแทนของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อืม
ค่ะ
ทีนี้เราเห็นปุ๊บว่าเราน่าจะได้เว้ยโอเคมันได้จริงนี่หว่า
ใส่เพิ่มอืม
ลงทุนปุ๊บ คราวนี้เราเริ่มใส่เพิ่ม ทีนี้เราใส่เพิ่มปุ๊บนี่นะครับคนเริ่มคือเมื่อไหร่ก็ตามเงินยิ่งออกจากกระเป๋าเราเยอะเนี่ยมันจะเริ่มกลัวแล้ว
อือฮึ
อืม
ที่เริ่มกลัวปุ๊บเนี่ยทำไงดี เพื่อให้คนเราไม่มีเหตุผล มันก็เลยสร้างไลน์กรุ๊ปขึ้นมาไลน์หนึ่งเลย
อ๋อ
อืม
ไลน์กรุ๊ปเลยนี่นะก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับ phishing ที่เราเคยคุยกันไปที่แล้วเนี่ย
มีคนประสบความสำเร็จแบบนี้เยอะแยะอะไรเงี้ยเหรอ
ค่ะ อืม
อืม
ก็คือเข้ามาในกลุ่มนี้
อืม
ที่เราเข้ามาในกลุ่มนี้ปุ๊บก็ปิดประตูตีแมวเลยทันทีครั้งนี้
ค่ะ
อืม
ปิดประตูตีแมวเลยก็คือไอ้คนในไลน์กรุ๊ปเนี่ยคือหน้าม้าทั้งหมดเลย
อืม
อืม
คือหน้าม้าทั้งหมดเลยเสร็จแล้วก็มาถึงปุ๊บมันก็เริ่มคือไอ้พวกหน้าม้านี่มันก็จะแปลงสภาพตัวเองก่อน
ค่ะ
อืม
แปลงสภาพตัวเองก่อนนะครับว่าตัวมันเนี่ยคือคนลงทุน
<chuckles> อา
อืม
มันคือคนลงทุนเหมือนกัน
อืม
มันก็กลัวกลัวกล้าๆอยู่เหมือนกันนะ
อืม
แต่พี่สาวเขาลงทุนแล้วมันได้เว้ย
อาเริ่มอ้างบุคคลที่3มาแล้ว
อืม
บุคคลละตัวเขาเองก็เขาทำแบบว่าเหมือนกับเขาเองก็เขากล้ากลัวกลัวโอ้ยมีอารมณ์เดียวกับไอ้เหยื่อเลยนะมีอารมณ์เดียวกับเหยื่อเลยนะ
อืม เนาะ มีความเป็นพรรคพวกเดียวกันเราก็จะเชื่อใจในส่วนหนึ่งแล้วนะ
แล้วพรรคพวกเดียวกันมันก็จะเชื่อใจกันไงทีนี้เวลาเขาจะอ้างโน่นอ้างนี่เสร็จปุ๊บเขาบอกโอเค เขาเชื่อเขาลงทุน
อืม ค่ะ
อืม
ลงทุนเสร็จแล้วเขาก็ลงทุนไปปุ๊บเอ๊ะได้จริงเว้ยก็มาโพสในไลน์กลุ่ม
อืม
อืม
ไอ้ครั้งนี้เพื่อนเราก็ให้เริ่มเห็นแล้ว ไอ้คนรอบตัวนี่ซื้อหมดเลยเว้ย
อืม
อืม
แล้วได้เงินคืนจริงเว้ย
อืม
ทำไงดีอ้าวควักตังค์ซื้อละครั้งนี้
อืม
ควักตังค์ลงทุนเพิ่ม
ค่ะ
นี่ไงพฤติกรรมกลุ่ม
อืม
พฤติกรรมกลุ่มตรงนี้มันจะทำให้เราแบบคล้อยตามพวกนี้โดยสุดท้ายเราไม่มีเหตุผลเลยคือไอ้เราก็น
อาเชื่อึตามเข้าไป
กว่าเรามีเหตุผลจริงๆแต่เราจริงเราไม่มีเหตุผลไง
เพราะเรา
คือผลตอบแทนอะไรมันได้มากขนาดนี้เป็นไปได้ไง
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือถ้าสมมุติในภาวะปกตินะมีคนมาบอกคุณโก้คุณเล็กนะลงทุนได้ดอกเบี้ยเวลา 2% นะ
คือถ้าตัวต่อตัวเนี่ยเราไม่หลงคารมอ่า
เราไม่หลงคารมอยู่แล้วแต่นี่เวลาเราเจอพฤติกรรมกลุ่มนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
มันเริ่มความมีเหตุผลเราเริ่มหายไปแล้วไง
ค่ะ
อืม
นะครับและใช่ไหมความมีเหตุผลตรงนี้มันใช้กันเยอะตรงไหนนี่คือในออนไลน์นะ
อืม
ในออฟไลน์ก็มีในออฟไลน์ก็แบบจะจัดสัมมนาเลย
อืม
จะจัดสัมมนาเลยจัดตามโรงแรมเลยนะครับเสร็จแล้วก็เอาเหยื่อเข้าไป
อืม อืม
<chuckles>
เสร็จแล้วก็ปลุกโอ้โหแบบมีเปิดเพลงแบบเอาง่าย
ก็มีหน้ามงหน้าม้าอ่า
อืม
ๆหน้าโมงหน้าม้าเข้าไปปุ๊บมีรถหรูรออยู่หน้าโรงแรมเลยมีโปสเตอร์โอ้ไอ้นี่ใส่ทักซิโดอะไรมาเลย
โอ้โฮจอดเรียงกัน
อืม
นะครับ คือพวกนี้คือเรื่องของการหลอกนะ
อืม
อืมเขาบอกบางที
ทีนี้มันหลอกไป
เนี่ยเราอาจจะแบบเออเราก็รู้อะว่าแบบเฮ้ยมันหลอกแน่เว้ย
อืมๆเซตฉากแน่
แต่มันบางอย่างมันก็ท้าทายเราป่ะ ว่าแบบอืม
ท้าทายที่คุณโก้พูดมาเป็นจิตวิทยาอีกตัวหนึ่งนะเป็นจิตวิทยาอีกตัวหนึ่งเลย
อืม
คืออย่างนี้ สังเกตดูนะครับคนที่โดนหลอกเนี่ย หลายๆคนเนี่ยไม่ติดคำว่าไม่เขาติด หลายๆคนเนี่ย ไม่โง่นะ
ฮะ
เรียนสูงด้วยนะ
มีฐานะการศึกษามีรายได้สูงอ่ะว่าง่ายๆยังโดนหลอกอ่ะ
อา
มีรายได้สูงแบบฐานะอะไรต่างๆดีเลยคือพวกนี้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็โดนหลอก
อืม
โดนหลอกเยอะด้วย ที่โดนหลอกเยอะด้วยเพราะอะไรเพราะว่าเขาอ่ะจะเชื่อมั่นตัวเองมาก
อืม
Self
อืม
ว่ากูเก่ง
confidence มาก
อืม
อืมกูไม่โดนหลอกหรอก
เขาจะเชื่อมั่นตัว ไม่โดนหลอกหรอกมองท่านหรือไม่ถ้าเกิดสมมติเห็นว่ามันโดนว่ามันหลอกอย่างเงี้ย
หนีทัน
แต่ไวกว่า
อืม
อืม
หนีทัน
อืม
ทีนี้พวกนั้นมามันก็จะรู้ไอ้พวกนี้มันก็จะรู้ว่า ไอ้คนพวกนี้เลยเนี่ยนะครับคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยจะมีความเป็นอีโก้สูง
อืม
อืม
ทีนี้เวลามีความเป็นอีโก้สูงเนี่ยเวลาเขาหลอกเขาจะหลอกไง
ต้องท้าทายมันท้าทายมัน
ท้าทาย ท้าทายเลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ย ถ้า คนแบบอย่างนี้แบบสมมติยกตัวอย่างสมมติยกตัวอย่างไงดีแบบคนที่เก่งอ่ะเขาจะลงทุนอย่างนี้กันทั้งนั้น
อืม
อืม
หรืออาจจะแบบอะไรอย่างเนี้ยคือพูดง่ายๆถ้าเกิดคุณไม่ลงทุนเนี่ยคุณไม่แจ๋วอ่ะ
อืมอืมอืม
เผื่อพวกนี้วันนั้นปุ๊บมันก็จะนั่นแล้วใช่ไหมพวกนี้นะครับใช่ไหมเกิดสมมติว่าอย่างผมเนี่ยเกิดเจอคนกลุ่มนี้เนี่ยเกิดเรารู้มันหลอกยังไงนะ ไปเตือนเขานะ เขาไม่ฟัง
อืมอืมอืม
อืม
เขาไม่ฟังเขาจะถือว่าเขาแจ๋วไงเขาบอกว่าเราอ่ะไม่รู้จริง
อืมอุ้ยเขารวยกันไป
ค่ะ
เนี่ยผมเจอกับ
หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
เออ
ก็เนี่ยผมเคยเจออยู่เคสหนึ่งเลยนี่กับคนในบริษัทผมเองนะครับคือเราเจอเพราะเรารู้เลยมันหลอกอย่างเงี้ย หลอกง่ายๆเสร็จปุ๊บเราบอกว่าเฮ้ยมันหลอก
อาเป็นกัลยาณมิตรไปเตือนเขาอีก
ไอ้นี่น้องคนนี้ก็บอกว่า ไอ้น้องเขาบอกว่าพี่ไม่รู้จริงเราก็เอากลตไปเตือนเลยนะ
อืม
พอดีมีเพื่อนอยู่ในกลตก็เอากลตเตือนเลยนะ
ค่ะ
เพื่อนเราก็ใจดีนะครับอุตส่าห์มาเตือนให้
อืม
มันก็บอกกลตไม่รู้จริงอ้าวโอเคจบเลย
<chuckles> หมูจะหามาคานเข้ามาสอดอีก
นิมนต์เหอะถ้างั้นก็นิมนต์ไปที่ชอบที่ชอบ
<chuckles> ขนาดกลตเตือนยังไม่ฟังก็ตาม
อืม อืม อืม
เอาที่สบายใจ
แล้วผมว่าบางทีเนี่ยไอความ over confidence เนี่ยสมมตินะเราอยู่ในแวดวงตลาดเงินตลาดทุนเราก็พอมีความรู้อะไรเนี้ยแต่นี้พอมันมีอย่างสมมติว่าคริปโตเงี้ยตอนนี้เราก็ได้ยินข่าวโอ้ไปลงทุนกันเยอะแยะมากมายร่ำรวยกันไปเนี่ยนะคือบางทีคนที่มาเล่าให้เราฟังเนี่ยเราก็สงสัยให้มันรู้เรื่องคริปโตเปล่าวะ
อืมอืม
คือเรา
อืม
ก็จะ over confidence หน่อยๆว่าแบบเฮ้ยเรารู้มากกว่ามันแต่เอ๊ะทำไมมันลงทุนแล้วมันได้เงินวะเราก็จะเริ่มมัน
อ่า
challenge เราไงว่าแบบเอ๊ะมัน
เออ
อ่า
ท้าทายเว้ยหรือว่าเอ๊ะหรือเราจะลองดีวะ
อืม
เอ๊ะมันน่าจะดีจริงเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มคิดอย่างนั้นเนอะอืม
อ่า ใช่ใช่คือนี่ครับ คือหลักอันหนึ่งนะคุณโก้คุณเล็กเนอะ คือหลักอันหนึ่งที่เขาหลอกกันเดี๋ยวเรียกว่าหลอกกันดีกว่าคือที่ จะใช้ว่าหลอกก็เชิงเหมือนกันนะคือจะใช้ว่าหลอกเลยก็ได้นะก็คือว่าคนที่หลอกเนี่ย เขาจะรู้ว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าอะไร
อืมอืม
เขาจะรู้เลยว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าอะไร นะครับทีนี้เมื่อเขารู้ว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะลงทุนสมมติจะเป็นเรื่องของการลงทุนเขาจะลงทุนตรงกันข้ามกับที่คนส่วนใหญ่คิด
อืม
อืม
อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างอันหนึ่งให้ดูภาพแล้วกันนะ อย่างสมมติว่าเวลาเราเล่นหุ้นเนี่ยเราก็จะศึกษาดูว่าเอ้ยหุ้นตัวนี้เวลาเราซื้อเนี่ยมันต้องกำไรนะเอาง่ายหลักของเราลงทุน
ค่ะ
อืม
ซื้อแล้วราคาต้องขึ้น ทีนี้ซื้อแล้วราคาต้องขึ้นเนี่ยเอาง่ายๆสมมติว่าในตอนเล่นหุ้นเราจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
อืม
bid คือซ้ายมือ
Bid กับ offer อา
กับ offer คือขวามือนะครับถ้า offer คือมีคนเสนอขายเยอะๆเลยมีหุ้นมาเสนอขายเยอะๆเลย
อืม อืม
แต่ bid ต่ำๆก็คือพวกนี้มันมีคนเสนอ
อืม
bid เนี่ยในจำนวนที่ไม่เยอะ
อืม
ถ้าเราในฐานะคนทั่วไปเรามองก็บอกว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้ของฉันแม่งไม่ไปเว้ย
อืม
เพราะมีแต่คนจ้องขายอย่างเดียวเลย
ไม่มีใครซื้อเลย
คนซื้อไม่มีใครซื้อเลย
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่เจออาการอย่างนี้ นะครับคือเจ้ากำลังเก็บของ
อืม
เจ้ากำลังเก็บของเก็บของเพื่ออะไรเพราะว่าสมมติว่าเขาอัด offer มาเยอะๆ คนทั่วไปคิดบอกว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้ราคามันจะตกเว้ยแนวโน้มตกใครมีอยู่ก็รีบเอาออกมาละ
อืม
อืม
กลัวมันตกมากกว่านี้ สุดท้ายคนที่รายย่อยถืออยู่ก็ปล่อยของนะ
อืม
ค่ะ
ปล่อยหุ้นในมือออกมา ปล่อยหุ้นในมือออกมาพวกเจ้าก็คอยเก็บคอยเก็บคอยเก็บ
จ้าก็ไปซื้อ อืม
เก็บเสร็จแล้วเขาพลิกด้านเลย
อืม
นี่ไงเพราะฉะนั้นคือพวกนี้เขาศึกษาจิตวิทยามาหมดเขารู้ว่าเราคิดอะไรไง
อืม อืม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 
อืม
เขาก็ลงเขารู้ไหมครับว่าเขารู้ว่าคิดอะไรเขาก็ทำตรงที่เราคิดนั่นแหละ เขาหาประโยชน์ตรงส่วนที่เราคิดนั่นแหละ
อืม
ฮะ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาต่อเลยนะครับเขารู้ว่าเราคิดอะไรอีกบ้างไอ้พวกคนหลอก คือเขาเรียกว่า success factor
อืม
success factor เลยก็คือทุกคนอยากประสบความสำเร็จ
อืม
อืม
ทีนี้ทุกคนอยากประสบความสำเร็จเนี่ยคนอาจจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรบ้างเอาหนึ่งง่ายๆรวย
อืม
สองดัง
อืม
มีอยู่สองอย่างหลักๆเลยอยากรวยอยากดัง
ค่ะ
อืม
นะครับอยากรวยอยากมีชื่อเสียงเขาก็ตรงนี้มาเล่นเลยอยากรวยมาอยากมีชื่อเสียง
อืม
สังเกตง่ายๆนะครับเวลาเขาหลอกคนก็ไปอยู่ในวงของแชร์ลูกโซ่หรือพวกอะไรต่างๆนะครับ เขาทำไงเขาจะแบบว่าเอารถหรูมาตั้งเลย
อืม
เอารถหรูมาตั้งเลยเพราะรถหรูเนี่ยคือ success factor ของคนรุ่นใหม่
อืม
อืม
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีรถหรูปุ๊บเนี่ยโอ้โหคุณดังนะพูด
ค่ะ
อืม
ง่ายๆคนขับรถเข้าไปในหมู่บ้านขับรถผ่านไปตามถนนโอ้โหคนมองอย่างเดียวเลย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันเท่
หรือแบบโปรไฟล์ไอ้คนที่มาล่อเราก็จะต้องไปเที่ยวกินหรูอยู่สบาย
เพราะฉะนั้นเขาก็จะ
อืมๆๆ
ไปเมืองนอกบ่อยๆอะไรเงี้ยอืม
ใช่ เนี่ยแบบมีอย่างนู้นอย่างนี้มาหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีแบบเอาง่ายๆอย่างผมมาไปงานพวกนี้บ่อย คืองานพวกนี้เนี่ยบอกได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบถูกกฎหมายหรือพวกผิดกฎหมายนะมันใช้สไตล์งานเหมือนกัน
อืม
อืม
อย่างเช่นกรณีของประกันชีวิตเหมือนกัน
ฮะ
ค่ะ
ประกันชีวิตนะครับก็จะมีการแบบนี้เนี่ยมีการสร้างบรรยากาศอย่างนี้
อืม
ในการ recruit ตัวแทน
อืม
ในการ recruit คนรุ่นใหม่
คือมันต้องโชว์พวกที่แบบได้แหวนทองอะไรเงี้ยมงกุฎเพชรอะไรเงี้ย
ได้ไปเที่ยว
ใช่
อาๆๆๆอา
มาอะไรอย่างงี้นะ ได้ซื้อบ้านหลังใหม่อะไรเงี้ย
จะต้องโชว์ว่าเขาประสบความสำเร็จใช่
อา
นะครับอย่างบางคนที่เข้ามาพูดเลยนะมี10 ล้านบาทภายใน3 ปี
อืม
ปลดหนี้50 ล้านบาทได้ภายใน5 ปี
อืม
โอ้จะมี story อะไรกันมาเต็มเลยจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
อืมๆ
อืม
แต่ story พวกนี้มันมาเต็มเลย
อืม
ค่ะ
ทีนี้มาเต็มปุ๊บเลยเนี่ย เวลาคนมองเนี่ยเขาก็จะมอง success factor ตัวนี้
ฮะ
อืม
คือเวลาสมมติผมไปในงานพวกนี้หรือผมเรียนแล้วผมเห็นพวกผมก็จะเชื่อไง
อืม
อืม
เชื่อว่าเฮ้ย ถ้าเราลงทุนแบบนี้
สักวันเราต้องเป็นแบบเขาได้
เราได้เว้ย
อืม
เราก็เป็นแบบเขาได้เพราะว่าบางคนเทียบเลยนะครับใช่ไหมบางคนเทียบเลย เวลาพวกนี้เขาขึ้นไปพูดเขาจะบอกเลยว่าผมไม่ได้เรียนสูงเลยนะ
อืม
ผมเป็นเอาง่ายๆเป็นคนขายลูกชิ้นปิ้ง
อืม
อืม
บางคนเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดสด
อืม
ค่ะ
แต่วันนี้มีเงิน10 ล้านบาทมีเงินหลายเป็นร้อยล้านบาท
อืม
เพราะมาทำอาชีพนี้
อื
อืม
ม
ไอ้เรานั่งคิดในใจเฮ้ยเราเรียนจบปริญญาไว้ ขนาดเรียนขนาดอย่างนี้มันยังได้แล้ว connection เราก็ดีกว่าเขาด้วยสมมติฐานลูกค้าเรามี
เออ
อืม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 
ไว้เยอะเขา เราก็ต้องได้เหมือนกัน
ครับ
อืม
เนี่ยมันก็จะมองนะครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้เวลามาดูที่ success factor เราเห็นแล้วล่ะก็คือความรวยกับความดัง
อืม
นี่ความรวยเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการลงทุนเนี่ยวันละ 2% นี่ก็คือเรื่องของความรวย
อืม
นะครับสำหรับอันที่2เลยนะครับก็คือ social proof
อืม
social proof เลยเนี่ยคือเวลาเราไปเจอพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเราโดน herding effect เนี่ยนะครับหรือจิตวิทยา พฤติกรรมรวมหมู่อะไรต่างๆเนี่ยมันหลักชักจูงไปแล้ว
ครับ
มันที่ 2เลยก็คือการสร้างความเชื่อมั่น
อืม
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 การสร้างความเชื่อมั่นให้กับเราว่าไอ้สิ่งที่มันทำอ่ะ หรือสิ่งที่มันกำลังเสนอให้เราเนี่ยมันไม่ได้หลอกนะคือของจริง
อืม อืม
ค่ะ
ของจริงทำยังไงบ้าง
อืม
เอาง่ายๆนะครับ คือเวลาเราไปพวกนี้สมมติยกตัวอย่างสมมติอย่างคุณโก้ กับผมแล้วกันสมมติคุณโก้กับผมเนี่ย เกิดไปบรรยายด้วยกัน
อือฮึ
นะครับในงานหนึ่งนั่งกันคนละบรรยายกันคนละห้องเลย
อืม
สมมติบรรยายกันคนละห้องเนี่ยผมขึ้นป้ายของผมเลย นะครับผมขึ้นป้ายของผมเลยคือ CFP อ่ะส่วนของ CFP
อืม
คุณโก้ขึ้นป้ายของคุณโก้เลยคือนิติกรสรรพากร
อืม
สมมติเรื่องนี้นิติกรสรรพากร
อืม
มาคุยเรื่องวางแผนภาษีด้วยกันทั้งคู่
ฮะ
อืมๆ
คนนะจะเดินเข้าห้องคุณโก้
อืม
ไม่เข้าห้องผมหรอก
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าสรรพากรคือคนที่เก่งมากเรื่องภาษีอยู่แล้ว
ฮะ
อืม
ใครมาฟังคุณโก้ได้ประโยชน์มากกว่าแต่จริงๆแล้วผมอาจจะเก่งกว่า
<chuckles> อืม
ค่ะ
ผมอาจจะกล้าพูดมากกว่า
เออ
คุณโก้เพราะคุณโก้เป็นสรรพากรคุณโก้ไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวอาจจะตกงาน
ครับ อืมอืม
<chuckles>
นี่ไง แต่ว่าตอนที่คนฟังจะเลือกฟังใครเนี่ยจะเลือกเชื่อใครเนี่ยเขาจะเลือกเชื่อที่ผู้เชี่ยวชาญ
อืมอืมๆค่ะ
อืม
เขาไม่ได้สนใจในสิ่งที่พูดนะเขาจะสนใจว่าไอ้คนที่พูดมันเป็นใคร
ฮะ
เขาจะเชื่อคนคนนั้น
อืม
ฮะ
ค่ะค่ะ
ต่อให้คนคนนั้นโกหกเขาก็จะเชื่อคนคนนั้น
อืม
ไอ้นี่ผมเคยเจออยู่เคสหนึ่งตอนนั้นไปฟังสัมมนา นะครับไอ้พวกเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่นี้แหละ คนที่พูดมาเลยนะครับมันบอกเลยว่ามันเป็นผู้บริหารระดับสูง ของแบงก์ใหญ่แบงก์หนึ่ง
อืม ค่ะ
ไอ้แบงก์นั้นเราก็รู้จักผู้บริหารมันเหมือนกันไง เราฟังเสร็จปุ๊บเอ๊ะแม่งหลอกเปล่าวะ
อืม
อืมๆ
โทรศัพท์หาเพื่อนเลยว่าเพื่อน ในบริษัทในแบงก์มึงเนี่ยมีคนชื่อนี้อยู่วะ
อืม
อืม
ไอ้เพื่อนมันก็บอกมันไม่รู้จัก
อืม
อืม
คือมันบอกมันไม่รู้จักนะแต่มันก็บอกมันไม่ได้บอกว่ามันไม่มีนะ คือบอกว่ามันไม่รู้จัก
อืม
อืม
คือมันก็บอกว่าคือมันไม่ได้เป็น HR ไงมันจะได้เช็คได้ว่ามีคนชื่อนี้ไหมอย่างเงี้ยนะครับแต่เพียงแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ไอ้คนเนี้ยชื่อนี้มันไม่รู้จักเลย
ครับ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็งง
อืม
แต่ใช่ไหมไอ้คนนี้มันก็จะอ้างตัวมันเองนะครับคือมันคือไม่ใช่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นคนที่ดังในสังคมหรอกแต่โดยตำแหน่งเขาอะฟังแล้วน่าเชื่อถือ เป็น
อืม
อืม
ผู้จัดการผู้อำนวยการที่เป็นผู้อำนวยการด้านการบริหารเงินลงเงินทุน
อืม
ค่ะ
ของแบงก์นี้
อืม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 
ๆค่ะ
แต่มากำลังมาเสนอขายไอ้อย่างเนี้ยคล้ายๆแชร์ลูกโซ่เนี่ย
ฮะ
อืมคนก็เชื่อสิเนาะเดี๋ยวยังมีอีกหลากหลายเทคนิคแล้วก็อีกหลายตัวอย่างใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วงนี้ต้องพักกันก่อนสักครู่นะคะขออนุญาตนะคะคุณสาธิตเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะ
คนก็เชื่อ ได้ครับได้ครับ
ค่ะ